สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวไฟฝังพื้นนะครับเป็นไฟฝังพื้นทรงกลมนะครับรุ่นใหม่ตัวนี้สีโมเดิร์นมากๆนะครับอมฟ้าหน่อยๆนะครับด้านบนนะครับเขามีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กให้เหมาะมากๆสำหรับติดตั้งนะครับบนพื้นที่กลางแจ้งนะครับที่แสงแดดส่องถึงทั้งวันอาจจะเป็นทางเดินทางเข้าบ้านนะครับที่สวนก็ได้นะครับโดยที่ความพิเศษของตัวนี้นะครับสามารถยึดกับพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องพื้นแกรนิตได้เลยนะครับเขามีพุกมาให้เป็นพุกพลาสติกแบบนี้นะครับเราจะเจาะเพียงแค่สองรูนะครับตรงนี้ นะครับ เจาะได้เลยแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนติดตั้งเราต้องกดปุ่ม on off ตรงนี้ก่อนนะครับจะเป็นปุ่มเปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับนอกจากการติดตั้งบนพื้นเรียบพื้นกระเบื้องพื้นปูนแล้วนะครับตัวนี้ยังสามารถติดตั้งบนพื้นสนามหญ้าได้อีกด้วยนะครับอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับจะมีตัวเขี้ยวแหลมแบบนี้นะครับสองชิ้นสังเกตว่าแตกต่างกันก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีผ่ากลางที่ลึกกว่านะครับตัวนี้จะมีผ่ากลางที่สั้นกว่าเวลาเราประกอบเราก็จะเอาตัวลึกกว่าเนี่ยมา ใส่จะได้ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็จะมาประกอบด้านใต้นะครับของตัว ไฟฝังพื้นโซลาร์เซลล์นะครับก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยเดี๋ยวเราประกอบแล้วเดี๋ยว เราจะกดไม่ได้ก็อาจจะกดเปิด on off ไว้ก่อนก็ได้นะครับกดเปิดปุ๊บแล้วเราก็เสียบให้แน่นนะครับพอเสียบให้แน่นเสร็จปุ๊บเราก็ปักสนามหญ้าได้เลยจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมถ้าเราเปิดแล้วนะครับไฟเขาจะติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับหมายความว่าตอนกลางวันแผงโซลาร์เซลล์เขาจะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเข้ามาเก็บที่แบตเตอรี่ซึ่งอยู่ด้านในโคมนะครับไฟเขาจะติดอัตโนมัติเอง เมื่อท้องฟ้ามืดผมจะลองเอามือปิดแผงนะครับสังเกตไฟจะติดทันทีนะครับตัวนี้เป็นแสงเหลืองวอร์มไว้นะครับเหมาะมากๆสำหรับติดสนามหญ้านะครับติดทางเดินเพราะว่าแสงเหลืองวอร์มไว้เนี่ยจะให้อารมณ์โมเดิร์นประกอบกับดีไซน์ของเขานะครับค่อนข้างสวยงามขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็ได้เรื่องประหยัดค่าไฟนะครับได้เรื่องไม่ต้องเดินสายไฟไม่ต้องกลัวไฟช็อตอีกด้วยนะครับผมด้านหลังนะครับเวลาผมคว่ำแผงลงเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะมีไฟรอบทิศทางเลยนะครับมีทั้งหมด แปด แอล อี ดี นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะติดตั้งทิศทางไหนนะครับเราก็จะเห็นไฟส่องโดยรอบนะครับของตัวไฟฝังพื้นนะครับรุ่นนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับ จัดโปรโมชั่นใหม่นะครับก็คือตัวไฟฝังพื้นเนี่ยเราจะให้เป็นคู่เลยนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับมาพร้อมตัวไฟฝังพื้นตัวขาปักนะครับตัวชุดน็อตยึดแล้วก็ตัวคู่มือนะครับตัวคู่มือนะครับลูกค้าสามารถมาดูได้เมื่อรับสินค้าก็คือสามารถ ยึดกระเบื้องได้นะครับยึดปูนได้หรือว่าจะฝังพื้นก็ได้วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเหมือนที่ผมรีวิวไว้แล้วกดปุ่มสีดำเปิดครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ
อ่าหลังจากที่เราดูรีวิว รายละเอียดตัวสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คลิปท้ายนี้นะครับผมจะมารีวิวการใช้งานติดตั้งจริงนะครับตัวโคมตัวนี้นะครับเป็นไฟฝังพื้น แปด แอล อี ดี ขั้นตอนแรกนะครับให้ลูกค้ากดปุ่มสีดำนะครับเป็นการเปิด on off นะครับเมื่อเรากดเปิด on เนี่ยระบบจะทำงานอัตโนมัติทันทีคือระบบจะมีไฟติดส่องสว่างเองนะครับทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืดนั่นเองเราสามารถ test โดยการคว่ำแผงให้มืดสนิทครับจะสังเกตว่ามีไฟเริ่มติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้เราก็เอามาวางตากแดดเตรียมติดตั้งได้เลยตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือกดเปิดครั้งแรกครั้งเดียวนะครับขายึดที่มีให้นะครับจะมีตัว พุกนะครับสามารถยึดติดตั้งตามขอบแบบนี้นะครับขอบทางเดินนะครับเป็นขอบทางเดินก็ได้หรือว่าจะยึดปูนยึดกระเบื้องได้เลยนะครับเราจะใช้พุกจะมีรูให้อยู่นะครับรูยึดนะครับสองจุด ปึ๊บนะครับเจาะยึดได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากใช้ขาปักสนามเราก็จะมีขาปักสนามให้สำหรับทั้งสองชุดนะครับโดยที่วิธีการยึดขาปักสนามก็ง่ายๆเอาชิ้นส่วนที่เป็น รูร่องลึกนะครับเสียบเข้าตรงกลางนะครับของอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นรูร่องตื้นนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนี่ผมทำมือเดียวค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับดันให้สุดก็จะได้รูปทรงแบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถยึดได้เลยอันนี้ผม เทสเมื่อสักครู่ลองปักเล่นดูนะครับก็จะมีขี้ดินนิดนึงนะครับพอเราประกอบเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อสักครู่เรากดเปิดแล้วนะครับกดเปิดปุ่มสีดำแล้วเราก็ปักได้เลยครับตามขอบทางเดินนะครับขอบหญ้า เป็นไฟปักสนามอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งได้รูปทรงที่เป็นลักษณะโมเดิร์นมากๆนะครับหรือว่าเราจะไปวางปักไว้ในขอบทางเดินที่เป็นลักษณะสวนหินก็ได้นะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมลอง เอามาวางให้ดู ก็สวยอีกแบบนะครับ เน้นว่าจุดที่เราจะติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบปูนขอบหญ้าหรือว่าเป็นสวนหินเนี่ยควรจะนะครับควรจะให้แสงแดดส่องถึงทั้งวันนะครับหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยโดนครึ่งวันก็ยังดีเพื่อให้ชั่วโมงการทำงานเขาอยู่ได้นานแล้วก็ สวยงามนะครับไฟสว่างทุกวันนะครับไฟเขาก็จะออกรอบทิศทางเดี๋ยวเรามาดูแสงตอนกลางคืนกันนะครับตัวนี้ผมจะวางไว้ที่สวนหินอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะปักสนามไว้ที่สนามหญ้านะครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูแสงตอนกลางคืนกันอีกทีนึง โอเคตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะครับผมตัวไฟฝังพื้นโซลาร์เซลล์ก็ติดอัตโนมัติแล้วนะครับเป็นแสงสีเหลืองวอร์มไว้ไฟติดรอบทิศทางนะครับทั้งหมด แปด แอล อี ดี แสงถือว่าสว่างพอใช้ได้เลยนะครับสองรอบทิศทางนะครับถ้าเกิดเราติดตั้งอยู่ในจุดที่มืดสนิทก็จะเห็นชัดแบบนี้นะครับรัศมีโดยรอบตัวขาปักก็ปักสนามได้เลยนะครับอันนี้เป็นเคสตัวอย่างการติดตั้งปักสนามนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ผมเอามาฝังพื้นไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราติดตั้งใช้งานไว้นะครับ โดยที่เราฝังไว้ในสวนหินนะครับ ก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์เขาก็โดนแดดโดนฝนได้นะครับ อันนี้เพิ่งรดน้ำต้นไม้ไปนะครับ โดนแดดโดนฝนได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าจะไปวางตั้งพื้นนะครับ ยึด กระเบื้องก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอามาปักเป็นสวนหินแบบผมก็ได้นะครับ มันจะมีรูยึดของมันอยู่นะครับผมโอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ตัวไฟฝังพื้นนะครับโซลาร์เซลล์รุ่น แปด LED นะครับ ทรงกลมแสงเหลืองวอมไวท์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อทางร้าน xmlsolar ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ